ในเช้าวันนี้นะครับให้เราเปิดพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันนะครับสองโครินธ์นะครับบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงสิบห้านะครับ ข้าพเจ้าอยากขอให้ท่านทั้งหลายอดกลั้นต่อความโง่เขลาเล็กๆน้อยๆของข้าพเจ้า แต่ที่จริงท่านก็อดกลั้นอยู่แล้วเพราะว่าข้าพเจ้าหวงแหนพวกท่านอย่างที่พระเจ้าทรงหวงแหนเพราะว่าข้าพเจ้ามั่นท่านไว้กับสามีคนเดียว เพื่อถวายพวกท่านให้เป็นหญิงพรหมจารีบริสุทธิ์แด่พระคริสต์แต่ข้าพเจ้ากล่าวว่างูนั้นล่อลวงนางเอวาด้วยอุบายของมันอย่างไรความคิดของท่านทั้งหลายก็จะถูกทำให้หลงไปจากความซื่อและความบริสุทธิ์ต่อพระคริสต์อย่างนั้นเพราะว่าถ้าใครมาเทศนาถึงพระคริสต์อีกองค์หนึ่งซึ่งไม่ใช่องค์ที่เราเคยเทศนานั้นหรือถ้าพวกท่านรับพระวิญญาณซึ่งแตกต่างจากที่ท่านเคยรับนั้นหรือข่าวประเสริฐซึ่งแตกต่างกับที่พวกท่านเคยรับไว้แล้วท่านทั้งหลายก็ช่างอดกลั้นดีจริงๆเพราะข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าไม่ด้อยกว่าอัครทูตพิเศษเหล่านั้นแม้แต่น้อยเลยแม้ข้าพเจ้าพูดไม่เก่งแต่ข้าพเจ้าก็มีความรู้ที่จริงเราแสดงข้อนี้ต่อท่านเสมอในทุกเรื่องแล้วข้าพเจ้าทำผิดหรือที่จะถ่อมใจลงเพื่อยกชูท่านขึ้นเพราะข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าแก่ท่านทั้งหลายโดยไม่คิดเงินข้าพเจ้าปล้นคริสตจักรอื่นๆด้วยการรับเงินอุดหนุนจากพวกท่านพวกเขาเพื่อปฏิบัติท่านทั้งหลายและเมื่อข้าพเจ้าอยู่กับพวกท่านและข้าพเจ้าขัดสนอยู่นั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้เป็นภาระกับใครเพราะว่าพี่น้องที่มาจากแคว้นมาซิโดเนียได้จัดเตรียมสิ่งที่ข้าพเจ้าขัดสนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทำตัวไม่ให้เป็นภาระกับพวกท่านในทุกด้านและข้าพเจ้าจะทำตัวเช่นนี้ต่อไปความจริงของพระคริสต์อยู่ในข้าพเจ้าอย่างไร จะไม่มีใครในแคว้นอาคยาที่สามารถห้ามข้าพเจ้าอวดเรื่องนี้อย่างนั้นเพราะอะไรเพราะข้าพเจ้าไม่รักพวกท่านหรือพระเจ้าทรงทราบดีว่าข้าพเจ้ารักพวกท่านและสิ่งใดที่ข้าพเจ้าทำข้าพเจ้า ก็จะทำต่อไปเพื่อปิดโอกาสคนพวกนั้น ที่ชอบฉวยโอกาสให้คนยอมรับว่าเหมือนกับเรา ในสิ่งที่พวกเขาอวด เพราะว่าคนพวกนั้นเป็นอัครทูตปลอมเป็นคนที่หลอกลวงพวกที่ปลอมตัวเป็นอัครทูตของพระคริสต์การทำเช่นนี้ไม่ประหลาดเลยเพราะว่าซาตานเองก็ยังปลอมตัวเป็นทูตสวรรค์ของความสว่างเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ผู้ปฏิบัติของซาตานจะปลอมตัวเป็นผู้ปฏิบัติของความชอบธรรมบั้นปลายของพวกเขาจะเป็นไปตามการกระทำของเขาในเช้าวันนี้นะครับอยากให้หัวข้อนะครับว่าประนีประนอม แต่ไม่เสียจุดยืน คริสเตียนเนี่ยถูกท้าทายครับให้อยู่ในโลกนี้ ที่มีค่านิยมมีความเชื่อที่แตกต่าง บางคนนะครับอาจจะมีจริยธรรมหรือแนวทางในการดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากเราที่อยู่ที่นี่ แต่สิ่งที่น่าท้าทายก็คือเราจะใช้ชีวิตอย่างไรในโลกนี้ให้มีความแตกต่าง เราต้องมีการประนีประนอม คำนี้ความประนีประนอมนี้มีความหมายทั้งเชิงบวกและลบนะฮะ คือการหาหนทางที่สามนะครับ ระหว่างสองคนที่มีความคิดที่แตกต่างกันออกไป อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องลดตัวเองลง และอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเพิ่มเพื่อให้หาทางออกที่สาม สำหรับการแก้ไขความขัดแย้งและข้อแตกต่าง ดังนั้นนะครับ อาจารย์เปาโลจึงเรียกร้องนะครับ ให้เราเองหรือแม้แต่คริสเตียนโครินธ์ มีความประนีประนอมอดกลั้นต่อกันและกัน หมายถึงว่าผ่อนหนักผ่อนเบาและปรองดอง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเมื่อเกิดความปราณีประนอมแล้ว ต้องทำให้คริสเตียนในเมืองโครินธ์หรือเราทั้งหลายที่อยู่ในโลกปัจจุบันนี้ ต้องสูญเสียจุดยืนแห่งความจริงในพระวจนะ บางเรื่องเราอาจจะยอมได้ อาจจะเสียสละได้ ไม่ใช่เรื่องของความผิดความถูกต้อง แต่อาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องรสนิยมหรือความชอบเท่านั้น ในภาษาอังกฤษนะครับได้ใช้คำว่า compromise นะครับ เป็นเหมือนข้อตกลงที่อยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง ซึ่งเกี่ยวข้องนะครับว่าจะต้องมีความ ลดลงตามความต้องการหรือข้อคิดเห็นของตัวเองลง เพื่อหาข้อตกลง อันนี้เป็นความประนีประนอมในเชิงบวกนะครับ แต่หากว่าเราเองใช้นะครับคำนี้เนี่ย ในเชิงลบนะครับ ก็คือประนีประนอมนะครับ เรายอมสูญเสียจุดยืน ไม่สนว่าความถูกต้องคืออะไร การประนีประนอมนี้นะครับ อาจจะทำให้เราเองตกอยู่ในการล่อลวงหรือล้มลงในบาปได้ หรือนำเราไปสู่เส้นทางที่ไม่ถูกต้องได้ มีชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ามอริสนะครับ มารอย ได้พูดถึงการประนีประนอมในด้านลบนะครับ หมายถึงการยอมง่ายๆที่จะเปลี่ยนคำถามนะครับ ให้ตรงกับคำตอบที่ตัวเองต้องการ บางคนหรือแม้แต่บางครั้งนะครับ การเปลี่ยนคำถาม เพื่อให้คำตอบในสิ่งที่เราต้องการนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงนะครับคำถามเพื่อ ตอบสนองความต้องการของเรานะครับ เราจะสูญเสียความสัตย์ซื่อและความถูกต้อง นั่นคือความอันตราย ที่ร้ายแรงนะครับ และส่งผลให้เกิดการล่อลวงหรือโกหกตัวเอง ไม่เพียงคนอื่นนะครับ หลอกเรานะฮะ แต่ ตัวเราเองก็สามารถหลอกตัวเองได้ การล่อลวงนะครับทำให้จิตใจของเราบิดเบือน เราไม่ได้เพียงมองเห็น หรือการใช้ชีวิตด้วยสายตาเท่านั้น แต่ว่าทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับที่หัวใจ เมื่อตาของเรามองอาจจะมองอีกแบบหนึ่ง แต่ใจของเราอาจจะสั่งให้อีกเป็นอีกแบบหนึ่ง ภาพที่เราอยากให้เป็นอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ใจของเราต้องการ และพระเยซูคริสต์บอกว่าตาเป็นประทีปของร่างกาย เพราะฉะนั้นเมื่อตาดับไปนะครับ ร่างกายก็พลอยดับไปด้วย พระเยซูคริสต์ให้ความสำคัญเกี่ยวกับหัวใจหรือจิตวิญญาณหรือสิ่งที่อยู่ภายในมากกว่าสิ่งที่ตาของเรามองเห็น เพราะฉะนั้นนะครับการประนีประนอมนะครับ โดยการเปลี่ยนคำถามเนี่ยให้ตรงกับคำตอบของตัวเองเนี่ยโดยเจตนาที่ไม่สุจริตนะครับ ทำให้จิตใจของเราบิดเบือนและไม่ถูกต้องนะครับ จะมีหลายคนนะครับ อาจจะมีหลายคนต่อสู้นะครับ ในสิ่งผิด โดยคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าจิตใจของเขาบิดเบือนหรือไม่ถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ คริสเตียนต้องดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง เพื่อไม่ให้ถูกล่อลวงนะครับ และพระคัมภีร์ตอนนี้ในเช้าวันนี้เป็นบทเฝ้าเดี่ยวง่ายๆว่าเปาโลกำลังเตือนคริสเตียนในเมืองโครินธ์ ว่าพวกเขาเนี่ยเริ่มประนีประนอมต่อการยึดหลักการที่ถูกต้อง เพราะอะไรครับ เพราะอาจจะมีคุณครูที่สอนเก่ง มีโวหาร มีคำพูดที่ดี และอาจจะทำให้คริสเตียนในเมืองโครินธ์นั้นเริ่มคล้อยตามและทิ้งหลักการที่ถูกต้อง และจุดยืนตามความจริงในพระวจนะ และตามพวกอัครทูตจอมปลอม เปาโลจึงสอนว่านะครับ เราเองต้องรู้จักการล่อลวง เมื่อเรารู้จักการล่อลวงแล้ว เราจะไม่ประนีประนอม เพราะฉะนั้นนะครับ ในเช้าวันนี้ผมอยากจะสรุปง่ายๆสำหรับพระธรรมตอนนี้นะครับ เปาโลได้ให้หลักการบางอย่างนะครับ ในพระธรรมตอนนี้เนี่ยว่าเราเองจะต้องตอบสนองอย่างไร เมื่อเราเองถูกล่อลวง หรือเราเองจะใช้คำว่าประนีประนอมนี้อย่างไร เพื่อไม่ให้เราเองสูญเสียหลักการแห่งความจริงในพระเจ้า หลักการที่หนึ่งนะครับ อยู่ในข้อสาม เปาโลบอกว่าไม่ถูกหลอก นั่นหมายความว่าเราเองจะต้องรู้ความจริงของพระเจ้า น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เปาโลได้เปรียบเทียบครูที่สอนผิดเป็นเหมือนกับงูที่ล่อลวงเอวา เมื่อเรากลับไปดูในปฐมกาลเนี่ยเราจะเห็นนะครับในบทที่สามเนี่ยซาตานล่อลวงเอวาว่าจริงหรือที่พระเจ้าตรัสห้ามไม่ให้กินผลจากต้นไม้นั้น คำว่าจริงหรือทำให้ตัวเอวาเองหรือแม้แต่มนุษย์เราเองเนี่ยสงสัยความเป็นพระเจ้าที่ห้ามกินเราเห็นนะครับพระคัมภีร์ในบทที่สองเนี่ยในปฐมกาลบทที่สองเนี่ยพระเจ้าบอกว่าห้ามกินใช่ไหมครับแต่บทที่สามเนี่ยเอวาบอกว่าห้ามกินและถูกต้อง เมื่อเราสงสัยเนี่ยเรามักจะทำในสิ่งที่ผิดหรือไม่ถูกต้องตามความจริงที่พระเจ้าบอกอย่างชัดเจน และสุดท้ายเอวาก็มองเห็นนะครับแล้วก็ ดูอาจจะคิดแล้วก็จับต้องแล้วก็กิน เปาโลจึงกล่าวนะครับกับชาวโลเปาโลจึงกล่าวนะครับว่าวันนี้เนี่ยคริสเตียนชาวโครินธ์ เมื่อท่านเองได้รับการคืนดีกับพระเจ้าแล้วในพระเยซูคริสต์เนี่ยไม่จำเป็นที่ท่านเองจะต้องถูกหลอกอีก เปาโลได้พูดถึง จิตวิญญาณ พูดถึงวิญญาณที่พระคริสต์ทรงมัดจำแล้วเมื่อเราศึกษาดูแล้วผ่านมาตลอด สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านเมื่อเปาโลพูดแบบนี้เพื่อบอกกับคริสเตียนชาวโครินธ์ว่า ท่านจะไม่ถูกหลอกแน่นอนเพราะท่านมีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าและพระเจ้าทรงมั่นท่านไว้แล้วในพระเยซูคริสต์ วันนี้ที่เราถูกหลอกวันนี้ที่คริสเตียนมากมายถูกหลอกในปัจจุบันนี้เพราะเราไม่มีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระวจนะของพระเจ้าบางคนอาจจะโน้มเอียงไปทางประสบการณ์อยากจะมีสิ่งที่กระตือรือร้นตื่นเต้น เราก็จะเห็นนะครับคริสเตียนอาจจะโน้มเอียงไปทางซ้ายซ้ายเกินหรือขวาเกินแต่ ความจริงในเช้าวันนี้ก็คือ เราจะไม่ถูกหลอกคริสเตียนชาวโครินธ์จะไม่ถูกหลอกถ้าเขารู้ความจริงและพระเยซูคริสต์พูดเองนะครับไว้ใน ในมัทธิวนะครับบทที่ยี่สิบสี่ข้อสี่และข้อยี่สิบสี่ ระวังให้ดีอย่าให้ใครล่อลวงพวกท่านเพราะว่าจะมีพระคริสต์เทียมเท็จหลายคนปรากฏขึ้นอาจจะแสดงหมายสำคัญหรือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อจะล่อลวงแม้คนที่พระเจ้าเลือกถ้าเป็นไปได้ แม้แต่คนที่ถูกเลือกก็จะถูกล่อลวงได้เช่นกัน เราจะไม่ถูกหลอก เพราะเรารู้ความจริง ทุกวันนี้คนอาจจะสนใจคอนเทนต์ใน YouTube ในโลกออนไลน์มากกว่าความจริงหรือหลักการของพระวจนะ เพราะฉะนั้นเปาโลจึงบอกว่า พี่น้องชาวเมืองโครินธ์เอ๋ย ทำไมพวกท่านเนี่ยสนใจฟังอัครทูตเทียมเท็จหรือสิ่งที่ ตอบสนองสิ่งที่อยากจะฟัง เมื่อก่อนข้าพเจ้าอ่าน ถึงคำนี้หรืออ่านพระคัมภีร์ถึงตอนนี้ ข้าพเจ้าคิดว่าเอ๊ะ ทำไมเปาโลมักจะพูดแบบนี้ว่าในยุคสุดท้าย คนจะฟังในสิ่งที่ หูของเขาต้องการฟังแต่ปัจจุบันนี้เห็นชัดเจนฮะในโลกสื่อโซเชียลออนไลน์เราเห็น คริสเตียนบางคนอาจจะไม่ไม่ได้ต้องการมาโบสถ์อาจจะต้องการฟังคำเทศนาจากคนที่สอนสนุกคนที่สอนแล้วแบบไม่ง่วง แต่เปาโลบอกว่าแน่นอนครับเปาโลสอนหลักการว่าเราให้ฟังฟังหลักการและแน่นอนครับ เราต้องเปิดอ่านว่าสิ่งที่สอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างถูกต้องหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ย การผ่อนปลนจะไม่เกิดขึ้น หรือการที่เราเองนะครับจะไม่ประนีประนอมเนี่ยเพราะเรารู้จักความจริงในพระวจนะ แน่นอนครับความจริงในพระวจนะเปาโลกำลังชี้ให้เห็นว่าพี่น้องชาวโครินธ์ผู้อ่อนแอเอ๋ยถ้าปราศจากพระเยซูคริสต์เนี่ยท่านไม่สามารถคืนดีกับพระเจ้าได้เลยและไม่มีข่าวประเสริฐอื่นแล้วที่ดียอดเยี่ยมกว่านี้ไม่จำเป็นจะต้องไป หาที่อื่นอีกแล้ว เปาโลได้พูดบอกว่าโอ้ท่านเนี่ย ได้อดกลั้นฟังเขาจริงๆนะนั่นหมายความว่าเปาโลกำลังติเตือนตักเตือน ให้ชาวโครินธ์เนี่ยมีหัวใจในการสนใจข่าวประเสริฐ เพราะฉะนั้นนะครับหลักการอย่างที่สองเนี่ยเมื่อเราดูนะครับตั้งแต่ข้อเจ็ดถึงสิบสองเนี่ยอยากจะสรุปแบบนี้ครับว่า หลักการที่สองก็คือไม่ผ่อนปลนต่อข่าวประเสริฐแม้คนอื่นอาจจะกล่าวหา เปาโลเริ่ม หันกลับมามองตัวเองนะครับ เปาโลพูดถึงความถ่อมใจ เปาโลพูดถึงการที่คริสเตียนกล่าวหาว่าท่านเองเนี่ยใช้ข่าวประเสริฐเนี่ยในการที่จะหาผลประโยชน์ แม้ท่านถูกโจมตีขนาดนี้ แต่ท่านใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ แม้คริสเตียนอื่นอาจจะโจมตีท่านว่าท่านปล้นคริสตจักรอื่นๆหรือรับใช้ในพันธกิจและอาจจะยักยอกเงิน แต่เปาโลกล่าวนะครับแม้ พี่น้องชาวโครินธ์จะพูดแบบนั้น และปัจจุบันนี้มีหลายคนที่มองเห็นและอาจจะพูดแบบนั้นกับเราว่าโหท่านรับใช้พระเจ้าเพราะท่านเห็นแก่เงิน เพราะท่านต้องการท่านอยากมั่งมี แต่ข้าพเจ้าเห็นมาตลอดว่า สิ่งที่เรารับใช้พระเจ้า ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความต้องการของเราแต่เกิดขึ้นเพราะพระเจ้า เพราะฉะนั้นเปาโลจึงยืนหยัดบอกว่าแม้คนอื่นจะมองเขาอย่างนั้นนะครับแต่เปาโลบอกว่าไม่เป็นไรครับ ยังมีพี่น้อง ที่อยู่ในแคว้นมาซิโดเนียเห็นความจำเป็นของอาจารย์เปาโลและช่วยและ ช่วย support และเขายืนยันตัวตนว่าเขาจะไม่เป็นภาระของใครเลย เมื่อเราศึกษาชีวิตของเปาโลเราเห็นว่าท่านเองเป็นคนเย็บเต็นท์ผมไม่ได้บอกว่าปัจจุบันนี้เราต้องกลับไปเย็บเต็นท์นะฮะ แต่ให้เราเองทำตามหน้าที่ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร ให้ท่านอยู่ในบทบาทและท่านเองจะต้องพิสูจน์ตัวตนของท่านกับพระเจ้ามากกว่าสิ่งที่มนุษย์เองมองเห็น ถ้ามนุษย์มองเห็นนั่นหมายความว่า เราจะทำตามสิ่งที่มนุษย์ต้องการและเมื่อมนุษย์เองไม่ได้ต้องการในสิ่งที่ เขาตอบสนองหรือเราเองตอบสนองเนี่ย ก็จะเริ่มมีความเอ็นเอียงประนีประนอมกับสิ่งที่ เป็นความต้องการเท่านั้น เปาโลจึงบอกแบบนี้นะครับใน ข้อต่อมาเนี่ยเราจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับ เปาโลพูดถึงพวกอัครทูตจอมปลอมนะครับว่า แม้ว่าเขาทั้งเขาเหล่านั้นเนี่ย จะปราณีประนอมหรือผ่อนปลนต่อข่าวประเสริฐและสอนว่ามีพระคริสต์คนอื่นอีกคนหนึ่ง แต่เปาโลบอกว่าพูดไว้อย่างน่าสนใจนะครับในข้อสิบห้าเนี่ยเปาโลบอกว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านปลายหรือตอนต้นนะครับเราอาจจะเริ่มต้นอย่างไร อาจจะไม่มีใครรู้หรืออาจจะมีใครรู้ แต่ จุดจบนะครับทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเปิดเผยตามการกระทำ ของเขาเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเปาโลจึงบอกว่าที่เปาโลไม่ผ่อนปลนต่อข่าวประเสริฐเพราะเปาโลรู้ว่าเปาโลกำลังมองถึงเบื้องบนเปาโลมักจะพูดว่าข้าพเจ้า กำลังวิ่งแข่งบากบั่นมุ่งไปถึงหลักชัยหลักชัยก็คือแผ่นดินของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเปาโลจึงบอกว่าข้าพเจ้าไม่ว่าข้าพเจ้าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต แต่ข้าพเจ้าก็จะอยู่เพื่อพระเยซูคริสต์ นี่คือหลักการที่เปาโลให้อย่างง่ายๆคำถามก็คือและเราจะประยุกต์ใช้แบบไหน เพราะปัจจุบันนี้คำคำสอนเทียมเท็จ มากมายและที่เทียมเท็จมากมายคำสอนที่ พี่น้องคริสเตียนมักจะนิยมฟัง ตาม คอนเทนต์หรือตามสื่อโซเชียลเนี่ย ต้องทำยังไง แน่นอนครับเราที่เป็นผู้รับใช้ต้องสอนความจริงของพระวจนะ และเมื่อพี่น้องฟังเราอาจจะแนะนำให้พี่น้องต้องเปิดอ่านพระวจนะดูตามไปด้วย หรืออาจจะต้องแนะนำให้เรียนพระวจนะ เพื่อที่จะรู้ความจริงว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกและอะไรคือสิ่งที่ผิด เพื่อเขาจะไม่หลงจากเส้นทางแห่งข่าวประเสริฐที่ได้รับแล้วในพระเยซูคริสต์สุดท้ายนี้นะครับในพระเยซูคริสต์ สมบูรณ์แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพระวิญญาณเองจะประทานสิ่งที่จำเป็น เพื่อเราเองจะรับใช้พระเจ้า ในเช้าวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ